โอ้ยผมเป็นก็อะไร ที่หัวใจฉันในจึงปวดเขาแนะว่าต้องไปหาหมอนวดจะหายเร็วรวดพวกเคยนวดเขาหนุน ผมรีบไปยังไม่รอรีไปถึงยังที่เห็นเขามีคนวุ่น ที่จำได้เชื่อไหมครับคุณมีทิศจิ๋วทิศจุนนวดกันวุ่นกับสาวสาว <laughs> นั่นแน่มานวดกับเขาเหมือนกันเลยทิศจิ๋วกับทิศจุน ผมเคยเห็นที่เขานวดกันใช้มือนวดทางนั้นแต่โบราณก่อนเก่า ปวดตรงไหนเขาก็ใช้มือนวดที่เจ็บที่ปวดก็จะบรรเทา สมัยนี้เขาว่าดีจริงหรือใช้แตงโมแทนมือ มากลึงมาเคล้า คงจุ่มจิ้มนิ่มกว่ามือเรา จะนวดกับเขาปอดกระเซ้ายืนรอ <laughs> ไม่ค่อยกล้าซะแล้วผม โอ้ยผมอายไม่เอวกลมแต่เส้นปมของผมมันปวดต้องเจียเหล้าแล้วให้สาวเข้านวดทำไมหายปวดผมจะลองนวดหมอ นึกแปลกใจอยู่ใกล้โฉมงามเธอจะนวดหรือปล้ำเห็นเธอทำขึงข้อ ผมลุกได้ก็ไม่รั้งรอจึงโดดพลุงวิ่งห่อออกมาเจอตำรวจพอดี ตำรวจครับช่วยจับหมอนวดให้ผมทีหล่อนจะฆ่าผมครับ
เอาหมอนวดเขาทำอะไรคุณล่ะครับ
คือว่า ผมปวดหัวไหล่ แล้วก็ให้หล่อนนวดให้หล่อนกับเอาปากมากัดปากผมแถมไม่พอใจหล่อนยังเอาลูกโป่งมาอุดจมูกผมด้วยล่ะครับหมู
โอ้พี่ชายสมัยนี้เขานวดกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับ
งั้นล่ะงั้นผมจะไปนวดใหม่นะครับหมู